นี่แหละครับผม
อ่าเอ่อ นิวแม็ก จิรัญญา SUPER จิรัญญา
อ๋อ ครับผมเนาะ ก็แล้วแต่
เขาเรียกหน่วยฉายาหน่วย
ใช่ครับผม
ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ทักทายสวัสดีพี่น้องทางช่อง ลีทองจี Channel ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยละกันนะครับ จุงกะสวัสดีแมวบองปะโอนโกนเจ้าสระเสรใหญ่เขมรกรุบกรุบเคนียด้วยละกันครับ ในขมาดเดอเพลโมจังหวัดสุรินทร์เนอบาดนาโมจังหวัดเสรนสระเสรเขมรยืงบาด เนื้อแมวบองปะโอนโมมือนั่งบาดไงเนี่ยนะ อยู่ที่วัด ฉันเพนนะครับผมอำเภอขวาวสินนรินทร์นะครับผมจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้พามาชมทีมงานจิรัญญาภาพยนตร์นะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ลงงานชาวพนักกิจครับผมนี่ครับผมโอ้ วันนี้ ลงจอ สิบสี่ เมตรครับผมนะพื้นที่ ติดต้นไม้ครับผมก็เลยลงจอขนาดกลางแล้วกันวันนี้นะครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะฮะอยู่ในบรรยากาศของการติดตั้ง นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมแล้วกันนะฮะว่า ตอนนี้ทีมงานติดตั้งไปถึงไหนแล้วนะครับผม ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ตอนนี้ผมว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับผมอุปกรณ์ต่างๆติดตั้งเสร็จหมดแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นตู้เบสโอ้วันนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วกระแทกข้างครับผมข้างละ สิบสอง ดอกครับผมนะวันนี้ลงแค่ สิบสอง ดอกครับผม ในส่วนของอุปกรณ์ เครื่องปรุงชุด power นี่ครับผมอู้นะ แจ๋วเลยครับผมนะ นี่นะครับ จิรัญญานี่น่าจะประกอบ power ใช้เองนะครับผมอู้ดูอะพี่น้องอย่างยาวอะนะอู้มึงจะนับเลยมือ อู้นะ นี่นะครับผมดูอะนะของแท้เลยครับผม ไม่ต้องซื้อแบรนด์อื่นใช้เลยครับผม ประกอบเองใช้เองเลยครับผมแจ๋วเลยครับอู้ดูอะยาวมากครับพี่น้องนะฮะของแท้ตอนนี้ โอ้นะสุดยอดเลยครับผมไอดอลเลยแบบนี้นะครับผม อันนี้ในส่วนของชุด power นะครับ แจ๋วเลยนะฮะ โอ้เธอโอ้ยจอกเนาะ บัญนดละพรูดพรูดเลยนะฮะฝั่งโน้นน่าจะ กำลังเช็คในส่วนของตู้ลำโพงหรือเปล่านะครับ วันนี้ลงจอขนาด สิบสี่ เมตรนะครับผมสวยงามนะฮะไฟประดับหน้าจอข้างจอจัดเต็มนะครับผมตู้กระแทกข้างไหมนะฮะทรงกระแทกข้างนะแต่สูตรเรียกอะไร ใครที่พอจะทราบยังไงก็แจ้งด้วยละกันนะครับผมในส่วนของเสียงกลางก็จะมีกลางกระดาษนะครับฮอนหนึ่งตัว แหลมแปดแปดนะไฟพาวหน้าตู้ลำโพงด้วยนะครับผม โอ้นะครับเป็นหน่วยอีกหน่วยหนึ่งนะถือว่าเป็นหน่วยใหญ่ของจังหวัดสุรินทร์อีกหน่วยหนึ่งเลยครับผมที่ จัดระบบระเบียบในการลงจอตั้งตู้ระบบไฟต่างๆเดินสายฟงสายไฟ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามครับพี่น้องนะแจ๋วเลยครับผมนี่นะฮะ นะ SUPER จิรัญญาสุรินทร์บุรีรัมย์ครับผมมีงานมีการเรียกใช้ได้นะครับพื้นที่ตรงไหน ขออนุญาตได้นะครับผม ในส่วนของหน้าแท่นฉายนะฮะก็จะมีในส่วนของไฟนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟ อ่า มันมันสามารถกวาดซ้ายกวาดขวาได้นะเออนะโยมลอกระเทยแบบนะตุกอ้อยกระเทยเรือมมุกโจนะโอ้นะ ไฟแสงสีไม่ว่าจะเป็นหน้าแท่นฉายหรือว่าจะเป็นหน้าจอนี่แจ๋วเลยครับผม แต่ชอบมากเลยครับในส่วนของ power นะฮะ เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่ถือว่าประกอบใช้เองเลยครับผมแจ๋วเลยครับดู power แบบพี่น้องนะฮะยาวมากครับผมนะ <laughs> นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของบอร์ดไฟครับผม นี่นะฮะแท่นฉายแจ๋วเลยครับผม นี่นะฮะโอ้อันนี้เครื่องฉายครับผม เครื่องฉายนี่เป็นของ Panasonic ครับพี่น้องนะ นี่นะครับอย่างใหญ่เลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องฉายดิจิตอลนะครับผม เบลเลอร์เลยครับผมนะอยู่ในกล่องสวยงามเลยครับผม เหมือนเกลอะเลยบัดนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ power mix นะโอ้ mix นะไม่ใช่ power mix สิ mixer เออนะ นี่ครับผมมองเห็นไหมพี่น้อง อู้นะ สุดยอดเลยครับผมอีกทีมงานหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับผมนะมีงานมีการก็ เรียกใช้ได้ครับผม ในส่วนของจอวันนี้ติดต้นไม้ครับผมก็เลยต้องลงแค่จอสิบสี่เมตร นะครับผมนะก็ สวยงามครับผมนะเป็นจอขนาดกลางแต่ผมมองมานี่ผมนึกว่าจอสิบหกนะนี่ นะเออสิบสี่เมตรทำไมมันใหญ่จังเลยพี่น้องนะฮะตัวนี้เรียกว่าสิบสี่เมตรเต็มหรือเปล่านะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้ลำโพงครับผมนะ ถ้าเป็นรูปทรงนี่ผมเรียกว่ากระแทกข้างนะแต่ไม่แน่ใจว่าใส่ดอกยังไงนะครับผมจะใส่ดอกออกข้างไหมหรือกระแทกมาหน้านะครับผม นะในส่วนของสูตรก็เรียกผิดยังไงขอประทานอภัยด้วยนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของเสียงกลางนะครับผมนี่นะฮะตัวนี้ สิบห้าหรือสิบสองเนาะนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันเด้อพี่น้องนะฮะสีส้มเลยแจ๋วเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูทีมงานทำงานกันหน่อยนะครับผม โอ้เดินไปทางนู้นแล้วนะครับผม นี่นะฮะ สายตู้ลำโพงครับตอนนี้ เดินสายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอแค่เวลาบรรเลงแค่นั้นเองนะโอ้ฝั่งนู้นทำความสะอาดจออยู่ครับผม นะ จอโค้งเรดาร์เลยครับพี่น้องนะสิบสี่เมตรนะฮะมองมาเหมือนสิบหกเลยครับผมจอใหญ่มากโอ้ ดอกเบลเลอร์เลยครับนี่เอาไปไหนครับป๋านี่ ใส่ตัวนี้ โอ้นะฮะดูดอกสิครับผมยี่สิบเอ็ดนิ้ว นี่ครับผม อ๋อนะครับผมตู้ตัวไหนมันมีปัญหาป๋าต้องเปลี่ยนบ่
ดอกขาด
ดอกขาดโอ้จัดเต็มจนดอกขาดเลยครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะฮะ โอ้สวัสดีด้วยครับผมสวัสดีทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผม อันนี้ทำอะไรป๋าจะเปลี่ยนดอกบ่ อ๋อดอกมีปัญหาดอกหนึ่งนะครับผม ตามอายุกัน นี่ครับผม นี่นะฮะโอ้นี่ครับผม ไฟแสงสีสวยงาม โอ้สวัสดีด้วยครับป๋าสวัสดีครับผมโอ้นี่นะครับผมดีเจผัดไทยนะฮะ ขวัญใจยุคเก้าสิบนะ <laughs> บุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์บ้านเรานี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะยุคเก้าสิบ
ใช่
นะครับผม อันนี้เป็นสายอะไรครับป๋า
สายไฟเดินถอดดอกลำโพง
อ๋อนะฮะ นานๆออกงานทีใช่ไหมป๋าจัดหนักเลยดอกขาดเลย <laughs> โอ้ฝั่งนู้นทำความสะอาด ทางด้านโจนะฮะคลายตาฮาลสโรเตอร์ขึ้นเนาะ <laughs> เนี่ยนี่ทำความสะอาดจออยู่ครับผม เปลี่ยนกี่ดอกครับวันนี้ครับ
ดอกเดียว
อ๋อดอกเดียว
แต่ไอ้คอมันขาดเอาออกเลย
เอาออกเลยเนาะนะครับผม
มันดังพัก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 ออกขาดดอกเดียว
ครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถหน่วยนะครับก็จะเป็นหกล้อครับผมสวยงามเลย นะจิรัญญานี่มีกี่หน่วยครับป๋า
นะ
จิรัญญามีกี่หน่วยครับ
สองหน่วย
สองหน่วย
มันมัน ก็บริการอื่นก็ก็ใส่พวก D พวก K เค
อืม
หนึ่ง เค สอง เค สามหรือ
ครับ
A แต่หน่วยหน่วยยืนยาใส่อีกหน่วยนี้เป็นหน่วยซูเปอร์
อืม
อีกหน่วยหนึ่งเป็นหน่วยนิวแม็ก
อ๋อ New D-Max อย่างนี้เหรอครับผม
อ่าเอ่อ นิวแม็ก จิรัญญาซูเปอร์จิรัญญา
อ๋อครับผมเนาะก็แล้วแต่
เขาเรียกหน่วยฉายาหน่วย
ใช่ครับผมอ๋อมีสองหน่วยนะฮะ
เรามีสองหน่วย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงถ้าได้ออกอีกหน่วยหนึ่งต้องขออนุญาตมาถ่ายลงช่องให้พี่น้องได้รับชมแล้ว
เรา
นะครับ
คือเราไม่เรียกหน่วยหนึ่งหน่วยสองเราไม่เรียกหน่วยนั้นหน่วยนี้เราเรียกว่าหน่วยนิวแม็กกับหน่วยซูเปอร์
อ๋อ อ๋อชื่นชอบ เจ้าภาพอยากได้หน่วยไหนก็แจ้งตามที่ชื่นชอบเลยเนาะป๋าเนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็
ผมอยากเจอเจ้าภาพงบสูงสักหน่อยนึง
อ่า
เอาสองจอใช้ หน้าบ้านหลังบ้านให้งานใหญ่นะ
โอ้นะครับผมลงลงหน้าจอคือลงสองจอเลยนะครับผมแน่นอนมากเลยขอบคุณมากเลยครับป๋าเดี๋ยวให้ป๋าทำงานก่อนนะครับ ในส่วนฝั่งนี้กำลังทำความสะอาดหน้าจอเอ่ยจออยู่นะครับผม นี่นะ อันนี้จะเป็นจอที่จะขึ้นวันนี้เลยใช่ไหมครับ โอ้นะฮะ
ขึ้นวันนี้แล้ว
อันนี้จะเป็นจอสิบสี่เมตรนะครับผม
งานล่าสุดมันเป็นดินทุ่งนาแล้วมันเป็นไงเนี่ย
อ๋อนะครับผม
แล้วมันน้ำน้ำค้างมันลงกันเช้า
งานล่าสุดก็ลงจอนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้น่านี่ครับผมทำความสะอาดจอแล้วครับตอนนี้ อ๋อรถหน่วยครับผมเออนะสตาร์ทแล้วครับตัวนี้ อู้นะ <laughs> อู้รถหน่วยแน่นอนครับผมหกล้อเลยครับผมนี่นะ ได้อารมณ์จริงๆเลยครับผมสำหรับคอหนังกลางแปลงนะยุคเก้าสิบทุกๆท่าน นะ นะครับผม นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปทางนู้นก่อนดีกว่านะฮะขออนุญาตเหยียบจอไหมโอ้ไม่เหยียบดีกว่าเดินอ้อมดีกว่าครับผม นะก็ ฝากไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าภาพท่านไหนที่ อยากได้ภาพยนตร์ไปรับใช้นะครับผมจิรัญญาภาพยนตร์นะฮะผมว่าน่าจะเป็นหน่วยใหญ่อีกหน่วยหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่ ผลงาน นะฮะก็น่าจะเคยผ่านสู่สายตาของพี่น้องหลายๆท่าน นะครับผมถ้าชื่นชอบก็เบอร์โทรศัพท์ Facebook น่าจะหาไม่ยากนะครับผม ของหน่วยจะวันนี้จะเป็นระบบเครื่องปั่นไฟนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นไฟที่จะลงในวันนี้นะครับผมนี่นะฮะลากมาเองแบบนี้เลยนะฮะ แจ๋วเลยครับผมนะครับผมแต่ไม่แน่ใจด้วยว่ากี่กิโล นะครับแต่ชื่นชอบมากเลยในส่วนของ power นะครับผมโอ้ power แน่นอนมากเลยครับดูอะนะยาวมากนะครับผมเป็น power ที่ทางหน่วยประกอบขึ้นมาใช้เองหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมว่าน่าจะประกอบใช้เองนะโอ้นะสุดยอดเลยครับผม นะในส่วนนี้เจ๊ทำอะไรเนาะนี่เจ๊สวัสดีครับผมทำอะไรเนาะนี่
อันนี้ต่อสายไฟ
โอ้นะฮะเจ๊ก็ต้องมาลุยต่อสายไฟเองด้วยนะครับผมสุดยอดเลย
จ้ะทำเอง
อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟหรือเปล่าครับ
ไฟค่ะหม้อไฟค่ะ
อ๋อ ไฟกระแทกหน้าจอเนาะ
จ้ะ
ไฟประดับต่างๆนะวันนี้เจ๊ก็เต็มที่เหมือนกัน
จ้ะ
นะครับผมตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ก็ สิบหกนาฬิกาสี่นาทีนะครับตอนนี้ จัดฟอร์มทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วรอแค่เวลาบรรเลง
โดยข้าวเป็นเย็นอย่างเดียวค่ะ
นะน่าจะประมาณห้าโมงครึ่งนะฮะถ้าปกตินะ นะฮะอีสานบ้านเราก็จะลงประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าภาพนะครับที่ประกอบ งานฌาปนกิจเพราะว่า ทางด้านผู้วายชนก็เพิ่งแต่เผาไปเนาะนะก็เย็นนี้ ก็มอบความบันเทิงนะเป็นหน้าที่ของทีมงานจิรัญญาภาพยนตร์นะครับผมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศการติดตั้งมาให้พี่น้องได้รับชมนะฮะชื่นชอบอยากเอาไปจัดจ้างพื้นที่ไหนนะที่ขออนุญาตได้ก็ นะสนใจติดต่อได้ราคากันเอง นะครับผมนะสุรินทร์บ้านเราสระเสรเขมรยืงเนื้อบองปโอนเนอะ นะครับผมสนใจนะฮะเบอร์โทรศัพท์น่าจะหาไม่ยากครับผมสมัยนี้นะครับผมพิมพ์เข้าไปใน Google หรือว่าจะเป็น YouTube น่าจะเห็นกัน นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับพี่น้องหนังกลางแปลงบ้านเรา นะครับก็ขอให้ออกฉายกันได้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็น่าจะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ ยังคู่กับคนอีสานใต้บ้านเรานะครับผมอย่างบ้านผมเขมรสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ นะครับผมก็ ความบันเทิงก็น่าจะเป็นหนังนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะที่คุ้นเคยที่ชอบที่สุด นะฮะลิเกก็ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะแต่ถาถามว่าตัวผมชอบอะไรมากที่สุดตั้งแต่เด็กก็น่าจะเป็นหนังนี่แหละครับผมนะนี่ครับผม จอสิบสี่เมตรสวยงามครับวันนี้นะเต็มพื้นที่ไปใหญ่กว่านี้ไม่ได้ติดต้นไม้ครับผมนะก็เลยต้องลงจอขนาดกลางนะครับ ห้าโมงครึ่งพร้อมสตาร์ทเครื่องปั่นไฟตึ้มเลยครับวันนี้ <laughs> นะ แจ๋วเลยครับผมนะสวยงาม หวังเป็นอย่างยิ่งอย่าให้โควิดมาอีกแล้วกันนะฮะพี่น้องเราสิบเดือนเต็มๆครับที่พากันโจทย์ ไม่ได้ออกงานกันเลยตอนนี้ก็พอที่จะได้ขยับขยายกันแล้ว นะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องหนังกลางแปลงอีสานบ้านเราไม่ว่าจะเป็นที่เกี่ยวกับเครื่องเสียงทุกอย่าง นะครับผมก็น่าเห็นใจเนาะนะฮะอึอะอะไรมานี่ชาวเครื่องเสียงเรานี่เจอก่อนเขาเลยนะครับผมโอ้นะหัวหน้านี่สงสัยจบสูงนะครับต้องทำงานที่สูงคนเดียวนี่ <laughs> นะสงสัยเรียนจบสูงเนี่ยปริญญาตรีนี่นี่ทำงานที่สูงคนเดียวทำอะไรครับผมด้านบนเนี่ย <laughs> อ๋อต่อสายไฟนะครับผมโอ้นะครับ นี่นะฮะ แจ๋วเลยครับผม ผมยังสงสัยกระจออยู่นะครับว่าสิบสี่เมตรจริงหรือเปล่าครับนี่นะทำไมมองมาเหมือนสิบหกมากเลยครับใหญ่มากครับผมนี่ นะ แจ๋วเลยครับผม สวยงามครับวันนี้นะฮะ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะฮะส่วนมากหนังกลางแปลงก็จะ safety ก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็จะมีในส่วนของเหล็กค้ำนะฮะในส่วนของชั้นที่สาม นะก็แล้วแต่จอแล้วแต่ขนาดแต่ถ้าพื้นที่ นะก็บางหน่วยก็อาจจะค้ำเหล็กชั้นที่สามชั้นที่สี่นะครับผมอันนี้ก็สไตล์หน่วยไหนหน่วยนั้นนะครับผมนะฮะนี่นะฮะ ไม่ต้องห่วงครับผมสลิงแน่นหนานะครับผม แล้วก็ชั้นที่สามก็จะมีในส่วนของเหล็กนะฮะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเก่าๆนะฮะเอามาฝากสำหรับพี่น้องนะฮะอีสานบ้านเรา นะครับที่ คู่กับหนังกลางแปลงเนาะสมัยตั้งแต่เด็กนะฮะดูตามทุ่งนานะครับตามสวน ตาม วัดนะครับผมเวลามีงานก็บ้านเราก็ส่วนมากก็จะเป็นหนังลิเกหมอลำประมาณนี้แหละ นะครับผมอยู่มพเยอบองปูนขมาดกรุบกรุบคเนีย นะสำหรับบองปูนนาเดลอาจจะช่วงนี้ มันมาลอบสระโนแม่นะคอมเธอตะกาบาทนะฮะก็ อยู่มพเยอบาทอยู่มออยกึดดอลนะสมัยกระเมงสมัยกะลอ สมัยเนิมกระมอมมือนางมุกโจนะเออนะเออสนอมนะแม่นะ นะ <laughs> นะดักกระมอมโมนังรถมอเตอร์ไซค์เนิมมือนางเออนะฮะกึดดอลเดอสมัยวีเดิมนะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมพี่น้องท่านใดที่ อยากได้ไปจัดจ้างนะครับจิรัญญาก็วิ่งฉายได้นะบุรีรัมย์ศรีสะเกษ หรืออาจจะไปได้ทุกจังหวัดหรือเปล่าก็ลองสอบถามเบอร์โทรศัพท์หาไม่ยากครับผมนะฮะตาม Facebook เบอร์โทรศัพท์ทุกวันนี้ ติดต่อกันง่ายพี่น้องท่านใดที่อยากจะไปฉายจังหวัดไหนก็ลองสอบถามกันดูได้ นะครับแต่ถ้าเขตบ้านเราสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ ก็จะได้เห็นพวกนี้งานกันบ่อยๆนะครับผมสำหรับทีมงานจิรัญญาภาพยนตร์นะฮะตามที่ป๋าแกบอกเลยนะฮะดีเจผัดไทยแกบอกว่าตอนนี้ก็จะมีอยู่สองหน่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วย ซูเปอร์นะครับและอีกหน่วยหนึ่งอ่า iMac หรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็สอบถามกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับบรรยากาศของการติดตั้งอุปกรณ์นะฮะกับงานฌาปนกิจของทีมงานหนังกลางแปลงของจังหวัดสุรินทร์เอามาฝากพี่น้องให้คิดถึงนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับผมนะฮะอีกอาชีพหนึ่งนะฮะขอให้สู้ๆกันต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วกันเด้อพี่น้องนะฮะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศในช่วงลองเสียงมาให้ชมแล้วกันนะครับผมขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันโชคดีมีตังใช้สวัสดีครับ